สวัสดีค่ะ รีวิวสามล้อเครื่องที่เปียวของมาขายนะคะ นี่ค่ะ ป้าเปียวของมาขายเต็มเลย สามล้อคันนี้ สามล้อคันนี้แชมป์คันนี้ ใช้มาแล้วหกปีเต็ม ขับดีมาก อ้าวน้องหมอกเล่นอะไรอ่ะ
กี่รถ
อ้าวทำของป้าพังหรือเปล่า
ไม่อ่ะ
เออขับเป็นด้วยเหรอเนี่ยค่ะ
มันยังไม่สตาร์ทเครื่องเลย
ซื้อมา เขาประกอบมาให้พร้อมเลยนะคะ นี่ ห้าพันกว่าบาท ไอ้ห้าหมื่นกว่าบาท ห้าหมื่นกว่าบาท ใส่ใช้เบนซิน ขับดีมาก สำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆ ของไม่ต้องมากเท่าไหร่ นี่ บรรทุกได้
แข็งแรงจะตายไม่ได้กิน
สามร้อยกิโล นี่ค่ะ เห็นไหมคะ บรรทุกได้มาก เนี่ย ใส่ของได้ทุกอย่างเลย เห็นไหม ขับดีมากสำหรับผู้หญิงขับไปเอาของ วิ่งได้ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เห็นไหมคะ
ป้าลูกครับ
ครับ
ไปคันต่อไปสิครับ
ไม่ งั้นดูนี่ก่อน เอาน้องหมอกหลบไปสิ เนี่ย
อันนี้นั่งด้วยกันอาทิ
เนี่ยเห็นไหมคะ อืม ขับกำลังดี นี่เบรกมือนะคะเนี่ย ตัวนี้เบรกมือ ตัวนี้เบรกมือเนี่ย ที่น้องหมอกจับอยู่เนี่ยเบรกมือ คันเร่ง จะใส่หลังคาก็ได้นะ แต่นี่ไม่ใส่ มันเกะกะก็เลยไม่ใส่
อันนี้อะไรเหรอครับ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ ข้างหน้ามัน
นี่อะไรเหรอครับ
หกปีแล้วนะคะเนี่ย ไม่มีปัญหาขับดีมาก คุ้มค่าแล้ว ห้าหมื่นกว่าบาท คุ้มค่าแล้ว นี่เกียร์นะคะ นี่เกียร์น้องหมอกนี่เกียร์ อืม เกียร์ใช้เป็นแบบเกียร์มือนะคะ แต่ดัดแปลงก็เหมือนกับเกียร์ที่เรากับเท้าเราละค่ะ นี่เกียร์ถอย ตัวนี้เกียร์ถอย นี่เกียร์ถอย อันนี้เกียร์มือเดินหน้า ใส่เกียร์เดินหน้าหนึ่งครั้งแล้วก็ยกเกียร์ถอยขึ้นมา ผู้หญิงขับได้สบายๆเลยค่ะ อันนี้สำหรับผู้หญิงเลยผู้ชายก็ขับได้
ผู้ชายก็ขับได้นะครับ
แต่ส่วนมากมันจะเหมาะกับผู้หญิง เพราะมันกำลังดี ผู้ชายมันจะแบบบิดแรงเกิน นี่ค่ะ บรรทุกได้เยอะ
ป้ารู้ครับ ตรงนี้ที่อะไรเหรอครับ
ตรงนี้เหรอครับ
ครับ
อ๋อ นี่ใส่อุปกรณ์กุญแจอะไรของเขาทั้งหลายแหล่แหละ
อ๋อ
นี่ค่ะ หกปีแล้ว ยังดีๆอยู่เลย
ตรงนี้เอาไว้ทำอะไรเหรอ
อ๋อ เวลาป้าซื้อนี่ไง ซื้อชาซื้ออะไรมากินอ่ะ แล้วก็แงะออกมาแล้วก็เอาถุงชาห้อย วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ น้องหมอกสวัสดีก่อน
สวัสดีครับ